กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเขาได้นำเสนองานพระราชดำริโดยได้สนองงานพระราชดำริค่ะขออภัยโดยดำเนินงานโครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการหลวงนะคะในการพัฒนาและก็ส่งเสริมการปลูกข้าวให้กับราษฎรเพื่อส่งเสริมการพัฒนายกระดับความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ต่างๆนั่นเองนะคะก็จะยกระดับในเรื่องเอ่อให้กับชาวบ้านชนกลุ่มน้อยค่ะที่อยู่ในพื้นที่สูงนะคะแล้วก็ชาวเขาที่อยู่ตามแนวชายแดนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ความมั่นคงของประเทศราษฎรที่อยู่ในเขตพื้นที่ทุรกันดารค่ะโดยในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะทางกรมการค้าข้าวเนี่ยนะคะขออภัยค่ะทางกรมการข้าวเนี่ยเขาได้นำข้าวพระราชทานแจกจ่ายให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูงนะคะ สองพัน ด้วยกันนะคะพันแรกก็คือกขแปดสิบห้าค่ะส่วนอีกหนึ่งนะคะก็คือกขสี่สิบสามนั่นเองนะคะเพื่อให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงเนี่ยได้นำเมล็ดพันธุ์ข้าวเหล่านี้นะคะไปปลูกถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมากๆเลยค่ะอ่ะไปติดตามสกู๊ปเรื่องนี้กันค่ะ
กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สนองงานพระราชดำริโดยดำเนินโครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการหลวงในการพัฒนาและส่งเสริมการปลูกข้าวให้แก่ราษฎรเพื่อส่งเสริมพัฒนายกระดับความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ต่างๆชาวบ้านและชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในพื้นที่สูงชาวเขาที่อยู่ตามแนวชายแดนซึ่งเป็นพื้นที่ความมั่นคงของประเทศโดยในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการข้าวได้นำข้าวพระราชทานแจกจ่ายให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูงจำนวน สองพัน ได้แก่กขแปดห้า และกขสี่สาม เพื่อให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงจะได้นำเมล็ดพันธุ์ข้าวไปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีต่อไป
โครงการพระราชดำริของในเขตพื้นที่สูงนะครับเราสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่สูงไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่หรือว่าโครงการต่างๆนะครับในถิ่นทุรกันดารเราก็พยายามที่จะสนับสนุนเอาข้าวไร่นะครับข้าวเฉพาะถิ่นไปให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่สูงได้มีข้าวไว้บริโภค เราอย่าลืมนะครับว่าในช่วงฤดูฝนบางพื้นที่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่สูงเนี่ยเขาเขาลำบากนะครับ ข้าวไม่เพียงพอวันนี้เราก็ได้สนับสนุนเขาเรียกว่าข้าวไร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรในเขตพื้นที่สูงจุดไหนที่ยังมีเป็นข้อบกพร่องจุดไหนที่ยังยังพี่น้องเกษตรกรยังเข้าไม่ถึงเมล็ดพันธุ์ดีเราก็จะเข้าไปช่วยกันนะครับเราก็เข้าไปช่วยกันก็ฝากสื่อพี่น้องสื่อมวลชนและประชาสัมพันธ์นะครับกรมการข้าวพร้อมแล้วนะครับวันนี้ถึงเวลาแล้วกรมการข้าวพร้อมแล้วที่จะต้องดำเนินการโครงการอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เมล็ดพันธุ์ดีทั่วถึงไปกระจายไปทั่วถึงกับพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะอยู่บนที่สูงหรือว่าที่ราบเราพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกที่โดยผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนวัตกรรมต่างๆเราก็จะอุดหนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของที่เป็นจัดตั้งเป็นกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนแล้วก็นาแปลงใหญ่นะครับ
สิ่งหนึ่งที่อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าจุดประสงค์หลักก็คือเราต้องการรักษานะครับผมพืชพันธุ์ธัญญาหารเดิมให้ยังคงอยู่นะครับ ภายใต้ข้อจำกัดเนื่องจากว่าพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับผมพันธุ์ข้าวที่เฉพาะถิ่นนะครับผมหรือพันธุ์ข้าวที่มัน specific กับในพื้นที่นั้นๆอะไรเงี้ยครับผมเป็นสิ่งที่ท้าทายที่กรมการข้าวเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหนึ่งพัฒนา ผลผลิตต่อไร่นะครับผมพัฒนามูลค่านะครับผมพัฒนาคุณภาพนะครับในขณะเดียวกันเราต้องพัฒนาองค์ความรู้เกษตรกรด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่กรมข้าวมุ่งเน้นเพราะว่าผลสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเหล่านั้นเนี่ยยังคงอยู่นะครับในฐานะที่กรมการข้าวเองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ผลิตและกระจายและรักษาพันธุ์ข้าวด้วยนะครับผมตรงจุดนี้ครับผมเราจะต้องหนึ่งครับเราคงทำให้เกษตรกรไม่ได้แต่เราจะต้องเอาองค์ความรู้ในการ ปรับปรุงผลผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับองค์ความรู้ในเรื่องของการปรับปรุงวิธีการปลูกองค์ความรู้ในการเก็บรักษาพันธุ์หรืออะไรครับผมให้กับชาวบ้านให้กับเกษตรกรเหล่านั้นให้เขาทำหน้าที่รักษาสินทรัพย์เหล่านี้ของเขาเองไว้เกษตรกรบนพื้นที่สูงมีความจำเพาะนะครับผมมีขีดจำกัดนะครับผมแล้วก็มีขีดความสามารถเราจะต้องค่อยๆกล่อนเขาแล้วก็แทรกซึมให้เขายอมรับเทคโนโลยีเหล่านี้แล้วเขาจะสามารถรักษาเมล็ดพันธุ์ที่เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญของเขาเนี่ยได้ต่อไปนี่คือหัวใจหลักที่พันธุ์ข้าวต้องได้รับการยอมรับก่อนไม่ว่าจะเป็นพันธุ์เดิมหรือพันธุ์ใหม่ที่ที่เราได้สนับสนุนให้หลายๆที่เราเริ่มมีการเอาพันธุ์ข้าวนุ่มไปให้ชิมได้ประเมินได้คัดเลือกและได้ยอมรับไปปลูกอาจจะเป็นในพื้นที่เล็กๆหรืออะไรเงี้ยครับผมให้เขานะครับผมได้พัฒนาปรับตัวเองเพราะพันธุ์ข้าวที่เขาปลูกบางทีปลูกได้หนึ่งครั้ง ต่อปีแต่พันธุ์ข้าวใหม่ๆของเราสามารถปลูกได้มากกว่าหนึ่งครั้งต่อปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอย่างน้อยเป็นการทำให้เขาเนี่ยเขาต้องบริโภคทั้งปีนะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราต้องไปสอนองค์ความรู้ให้ว่าเขาเนี่ย เก็บ รักษาอย่างไรแล้วก็สิ่งที่เขาเก็บกับสิ่งองค์ความรู้ใหม่ที่เราไปป้อนให้เนี่ยมีความ แตกต่างหรือมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร
การดำเนินงานของกรมการข้าวทั้งหมดเพื่อเป็นการสนองงานและขอมุ่งมั่นในการสานต่อพระราชปณิธานในการพัฒนาข้าวและชาวนาไทยด้วยการน้อมพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสที่ทรงพระราชทานแก่ประสบกนิกรไปพัฒนาระบบการผลิตข้าวผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในอาชีพตลอดจนยกระดับความเป็นอยู่ของชาวนาให้ดีขึ้นสืบต่อไป